Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ออมเล็ตคิดค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่
ปลาเค็มชีดม
เอ่อ
อะไรนะ
ปลาเค็มชีดม
อยู่ที่ตลาด
อยู่ที่ตลาดนัดนะคะนี่นะคะ แม่อูก็อยู่ตรงลานจอดรถนะคะ ตอนนี้นะคะ อาหารเย็นนะคะ ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทยังไม่ได้กินเลยใช่ไหมลูก แม่อูนะคะ จะมีงบให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ คนละ
หนึ่งร้อยบาท
ทำไมรู้ว่า
ก็แม่อุ้
เอาแม่อูถืออยู่นี่นะแม่อูถืออยู่นะแม่อูมีงบให้คนละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทนี้ซื้ออะไรที่ตัวเองอยากกินก็ได้ ซื้อแล้ว
ถ้าเหลือตังค์อ่ะ ถ้าเหลือตังค์ก็ไม่ให้แม่อุ๊
เหลือตังก็เอามาให้แม่อูโอเคไหม
แล้วเหลือซื้อแบบไม่เหลือเลย
โอเคไหมเฌอเบ็ทโอเคไหมถ้าเหลือตังค์แล้วเอามาให้อูแต่ว่าวันนี้ออมเล็ตอยากกินอะไรออมเล็ตซื้อเลย แล้วเฌอเบ็ทอยากกินอะไร เฌอเบ็ทก็ซื้อเลยเข้าใจไหม แล้วก็มากินให้แม่อูดูด้วยนะแล้วก็มารีวิวให้แม่อูดูด้วยว่ากินอะไรกันบ้างเข้าใจไหมคะลูกเข้าใจไหมโอเครับไปคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะอ่าออมเล็ตหนึ่งร้อย
ใช่เป็นหนึ่ง
เฌอเบ็ทหนึ่งร้อยไปมาจับมือก่อนจับมือแม่อูก่อนจับมือแม่อูก่อน
เดี๋ยวรถชน
โอ้ออมเล็ตดีใจขนาดนั้นเลยเหรออ่าเราแม่อูถามก่อนว่าอยากกินอะไรออมเล็ต
เดี๋ยวรถชน
อะไรก็ได้
เช่นที่ออมเล็ตชอบกินอ่ะเช่นอะไรบ้าง
ไม่รู้
แล้วเฌอเบ็ทอยากกินอะไรบ้าง
ไปดูไปดูก่อนค่ะ
โอเคค่ะไป มีขาหมูด้วยนะออมเล็ตกินไหมขาหมูอ่ะ
เยอะเลยอ่ะ
เฌอเบ็ทกินไหมขาหมูอ่ะ
เดี๋ยวดูกันค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะคะไปดูกันเลยดีกว่าว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทจะซื้ออะไรนะงบหนึ่งร้อยไหนออมเล็ตชูหน่อย
ถ้าซื้อของใช้อ่ะ
ฮะ
ถ้าซื้อของใช้อ่ะ
ซื้อของใช้ทำไมอ่ะลูกซื้อของกินวันนี้เรามาซื้อของกินเข้าใจไหมลูก
ซื้อของใช้ด้วยสักอันได้ไหม
อืมเช่นอะไรอ่ะ
ได้ไหม เช่นกิฟ
โอ้ยไม่ต้องไม่เอาไม่เอาแบบนั้นไม่เอาดีกว่า เอาซื้อของกินดีกว่าลูก
แม่แม่
เฌอเบ็ท เฌอเบ็ทหาได้ยัง มีไหมกินผักไหมออมเล็ตกินผักไหม
เอา
เอาปะ
ไม่เอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผักสวยๆทั้งนั้นเลย
แต่สวยๆแม่อุ๊ก็กินดี
ฮะอะไรนะ
แม่อุ๊ก็กินสิ
โอ้ยอยากให้ออมเล็ตกินอ่ะ
ตอนนี้หนูเคยมาซื้อกับพ่อเอ็มแล้ว
เนื้อหมูใช่ไหม เนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัว
เนื้อ
เนื้อออมเล็ตรู้ไหมว่าเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อวัวเนื้อวัวถ้าเป็นสีแดงๆนี้จะเป็นเนื้อวัวนะ
เนื้อวัว
แสดงว่าพวกเธออยากกินผักกันแน่ๆเลยใช่ไหม
มองทำไมอ่ะ
เออมันอยากกินผักอ่ะ ผ่านเลยค่ะผ่านผ่านเลยค่ะไปมานี่ค่ะเฌอเบ็ทออกมาค่ะ หนึ่ง สอง สามไป
ได้แม่
นี่ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ เดินวอดเดินวนรอบตลาดหลายรอบแล้ว อะไรออมเล็ตอะไร
ตบ
น้ำส้มนะคะ กินด้วยเหรอใช่ไหมกินด้วยเหรอ จะเอาขวดเล็กหรือขวดใหญ่รอค่ะ ต้องรับเงินก็
หมดแล้วค่ะ
ต้องได้ของก่อนถึงจะส่งเงินให้นะคะ
ไม่มีอันนี้เหรอ
ขวดใหญ่เอาไหม
กินหมดละ
กินหมดไหมอ่ะ เอาน้ำอื่นไหมนี่ น้ำเก๊กฮวย น้ำมะนาว น้ำ
เก็บกินก็ได้เก็บไปกินได้
เอางั้นเหรอ โอเค
กี่บาทนะฮะ
เฌอเบ็ทอยากกินหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปกินที่บ้านดีกว่าเนาะ โอเคไหม ซื้อไว้ก่อน ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเลอะ ไม่ได้ค่ะ นี่จ่ายแยกนะคะ ค่ะ นี่ของออมเล็ตอ่าต่อไปของเฌอเบ็ทเก็บเงินดีๆนะลูก เดี๋ยวเงินหายนะลูก ได้แล้วน้ำส้มหนึ่งอย่าง เออ ซื้อต่อ ไม่ถือดีๆนะลูกนะ ถือดีๆ นี่นะ ก็ให้เขารู้จักใช้เงินนะคะ
พี่เบลอยากกิน
ข้าวยังไม่ได้กินเลย ซื้อขนมแล้ว
ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อน
ซื้อไว้ก่อนอย่างเดียวนะ หนึ่งชิ้นพอนะ อ่าออมเล็ตเรื่อง
ผมชิ้นได้ไหม
ได้
สตรอเบอรี่ไม่ใช่ช็อกโกแลต
อย่าอย่าจับ อย่าใช้อย่าอย่าใช้มือจับค่ะ บอกเขาเฉยๆลูก
พี่ขาเดี๋ยวเอาวันนี้ไม่ใส่ช็อกโกแลตไม่ใช่ใส่จับไหม
เอาหนึ่งไม้พอเนาะ เอาเอาไม้เดียวลูกไม้ไม้เดียวเดี๋ยวกินไม่หมดลูก ใช้เงินฟุ่มเฟือยมากเลยนะ ดูนะของพี่ออมเล็ตนะเหลือเงินเต็มออมเล็ตไม่กินแน่เลยใช่ไหมเออออมเล็ตเหลือเงินเยอะแน่เลย
จะให้น้องจ่าย
อะ
ให้น้องจ่าย
ให้น้องจ่ายคืออะไร
อ่าให้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
สามไม้ยี่สิบบาท
รู้ไหมแบงค์ยี่สิบแบงค์ไหนโอ้ยเก่งอ่ะ
โอ้สามไม้ยี่สิบบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ออมเล็ตไม่ใช่ อันนี้เขาแถมให้น้องค่ะลูก ออมเล็ตกินอะไร ออมเล็ตเอาไหนคะ
เราขอเลือกเอาไม่ใช่เป็นเอาไหมเอาไหม
อย่าพึ่ง
ไหมลูก ออมเล็ตเอาไหม ไม่เอาไปเดินต่อไปลูก
มามาเรียกหนูว่าออเมด
ไปไปแม่อูเดินมาประมาณสองรอบแล้วนะคะรอบตรงนี้นะคะ แม่อูเริ่มเมื่อยแล้ว ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเดิน ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยสักอย่างนะคะ ที่ตัวเองจะกิน อันนี้ออมเล็ตก็อะไร เอาไหมเฌอเบ็ทเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ ออมเล็ตอ่ะ แล้วเฌอเบ็ทจะกินอะไรอ่ะลูก นี่วางตังแล้วนะ นี้เฌอเบ็ทเหลือห้าสิบออมเล็ตเหลือเท่าไหร่คะ เหลือหกสิบ ถอยหลังมาหน่อยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวโจ๊กแตก เดี๋ยวโจ๊กแตกใจเย็นนะ รอพี่เขาก่อนนะ ออมเล็ตอยากกินโจ๊กเหรอ เอา เอาจริงๆอยากกินไหมถามจริง
อยากกิน
อยากกินเหรอ เออแล้วเฌอเบ็ทอ่ะเฌอเบ็ทคิดว่าจะกินอะไร ไม่กินไม่ได้นะอันนี้แม่
หิว
แม่อุยุทธคืนนะไม่ได้เฌอเบ็ทต้องซื้อข้าวกิน แล้วที่แล้วกลับไปต้องกินให้หมด
เอามาก่อน
ไม่ได้
เอามา
เฌอเบ็ทวางไปเอง
เอามา
แล้วทำไมต้องถอดรองเท้าคืออะไรพูดจาไม่เพราะนะ ฮะ
ขอหน่อยได้ไหมคะ
เอาไปทำอะไร
ขอหน่อยได้ไหมคะ
ไม่เฌอเบ็ทยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ เอาเลยใจเย็นค่ะพี่เขาซื้ออยู่ลูก อ่ะ ต้องซื้อข้าวนะคะอีกห้าหกสิบบาท
เอามาก่อนสิ
ไม่ได้ค่ะพูดจาไม่ดี
เอามาก่อนสิคะ
อ่าค่ะ นี่ออมเล็ตได้โจ๊กแล้วนะเท่าไหร่คะออมเล็ต
สาม
สามสิบบาทโอ้เก่งมากแล้วเหลือ
สามสิบ
เหลือนี้แม่อูให้ออมเล็ตออมเล็ตอยากซื้ออะไรอีกไหม อ่ะไปไปพาแม่อูไปดูหน่อย SHERBET FUNNY นะเดี๋ยวแม่อูจะจัดการนอกรอบนะ เพราะยังไม่ได้อะไรออมเล็ตออมเล็ตอยากได้อะไรไหนบอกแม่อูก่อนหันหน้ามา ฮะ อะไรนะ
กิบ
อะไรนะลูก
กิบ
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 โหพูดภาษาไทยก็ได้นะลูก
ได้
ตังพอเหรอลูกหืม ตังพอไหม ไหมหนึ่งชิ้น อ่าเริ่มมีปัญหาแล้วนะคนนี้นะ
นายหนูทำอะไรเนี่ย
หนูต้องซื้อข้าวก่อนเพราะพี่ออมเล็ตเขาได้ข้าวไปแล้ว ออมเล็ตเอาไงกับเฌอเบ็ทเดีย ไปไปไป เกี่ยวกาดนะคะนี่ นี่อยู่นี่เฌอเบ็ท ไก่ไก่ทอดหมดแล้ว ไก่ทอดหมดแล้ว นี่ไก่ทอดหมดแล้ว ไก่ทอดหมดแล้ว กินอะไรดี
ไม่ใช่อันนั้น
เอาลูกชิ้นไหมเอาลูกชิ้นไหมขอโทษค่ะ เอาลูกชิ้นไหม ไม่แล้วลูกจะกินอะไรมันไม่มีอะไรเลย เฌอเบ็ทน่าจะไม่ได้อะไรนะคะเพื่อนๆ ไปไหน ไม่ตอนนี้แม่อูว่าทิ้งออมเล็ตไว้ตรงร้านกิฟต์นะเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทต้องรีบหน่อยนะลูกเดี๋ยวพี่ออมเล็ตหาย ออมเล็ตเห็นแม่อูด้วย เก่งมาก ได้ไหมออมเล็ตได้อะไร
ลืมน้ำส้มพันเลยอ่ะ
น้ำส้มอะไรพันเหรอ โอ้เฌอเบ็ทเกรี้ยวกราดมากเลยนะคะ
ว่าวันนี้ไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดอะไร
ก็นึกว่าน้ำส้มพันไม่ได้เปิดเหลือแค่สิบบาทเองเนี่ย
เอาเหรอ ไม่พอ เฌอเบ็ทอะไรของลูก มาโอเคดีกว่าหมดเวลาแล้วนะ น้องเป็นไรลุกขึ้น
อายไม่อายคนอื่นเลยเหรอ
ไม่อายเลยเนาะ
ไม่อายคนอื่นเลย
หนูไม่อายคนอื่นเหรอลูกร้องไห้อ่ะ
เออไม่อายคนอื่น
มาเร็วๆเฌอเบ็ท นี่ไงแม่อุ๊ก็มาแล้วนี่นะเฌอเบ็ทเขาไม่ไม่ได้ซื้ออะไรนะออมเล็ต
ไปออมเล็ตกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านเหรอ
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
ปิดคลิปดีกว่าเนาะเบื่อน้องเนาะ
ไปอย่าง
ดื้ออะเวลาพี่ออมเล็ตซื้อทำไมหนูไม่ซื้ออ่ะ ซื้ออะไร
หนูจะซื้อ
ไม่ได้แล้วอาตังคืนมา
ไม่เอาไม่ได้
เอาออมเล็ตเอาไงดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปยืมในกระปุกห้าสิบแล้วก็เอานี้หยอดกระปุกไป
เหรอ
เอาสิ
โอเค ปล่อยน้องเฌอเบ็ทไปออมเล็ตปิดคลิปให้แม่อุ๊หน่อย
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จะเอาคลิป จะเอาคลิป